สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 25 ตุลาคม ราคาทองคำสปอตปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เนื่องจากแรงเทขายทำกำไร หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 10% ภายใน 2 สัปดาห์ จากประเด็นสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาส ปิดตลาดเมื่อคืน 1,970 ดอลลาร์ ลดลงไปเพียง 1.6 ดอลลาร์ค่ะ สถานการณ์ในตะวันออกกลางยังตึงเครียดอยู่นะอิสราเอลบอกว่าเตรียมที่จะโจมตีภาคพื้นดินเพื่อกวาดล้างกลุ่มฮามาสนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการโจมตีภาคอากาศอย่างหนักหน่วงอยู่ ส่วนเมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเดือนตุลาคมออกมาดีเกินคาดทั้งสองตัวเลย ดัชนี PMI ภาคการผลิตเดือนตุลาคมออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 50 ขณะที่ตลาดประเมินว่าจะออกมาลดลงเหลือ 49.5 ดัชนี PMI ภาคการบริการเดือนตุลาคมออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 50.9 สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเหลือ 49.9 ค่ะ เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานนิ่งทึ่งถือครองทองเท่าเดิมค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามแน่นอนเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางติดตามกันต่อไปนะคะส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ เดือนกันยายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 678,000 ยูนิตค่ะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคนะคะ ถ้าดูกราฟแท่งเทียน จะซ้อนเห็นว่าแรงซื้อแรงขายเนี่ยพอๆกัน ดังนั้นแนวโน้มราคาทองคำก็น่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็นไซด์เวย์นะคะอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวแบบหวือหวามากนะคะ อันนี้คือทางเทคนิค นอกจากพื้นฐานเนี่ยจะมีปัจจัยอะไรที่รุนแรงเข้ามานะคะ ดังนั้นก็มองว่ากรอบการเคลื่อนไหวก็คงจะอยู่ประมาณ 1,950 ถึง 1,980 ดอลลาร์ แนวรับ 1,950 ดอลลาร์น่าจะรับอยู่ แต่ถ้าเกิดรับไม่อยู่นะคะ ก็อาจจะหลุดลงมาแล้วก็จะมีแรงเทขายพอสมควรทีเดียว แนวรับสำคัญถัดไป 1,930 ดอลลาร์ เป็นแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วันค่ะ ส่วนแนวต้าน 1,980 ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญ 2,000 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 4 ครั้งขายออกช่วงเย็น 33,700 บาท ลดลง 50 บาทนะคะ ประเด็นหลักๆก็มาจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยนะคะ รวมทั้งราคาทองตลาดโลกที่ปรับตัวลง แนวรับ 33,600 บาท 33,400 บาท แนวต้าน 850 บาท แล้วก็ 34,050 บาทค่ะ สำหรับการลงทุนนะคะถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นเนี่ยอาจจะ trading ตามกรอบประมาณ 1,950 ถึง 1,980 ดอลลาร์ได้นะคะคือเข้าซื้อเก็งกำไรที่ 1,950 ดอลลาร์ แล้วก็ขายทำกำไรที่ 1,980 ดอลลาร์ขึ้นไป ส่วนการลงทุนนะคะถ้าเกิดเป็น คิดว่าอยากจะขายทำกำไรออกมาดีไหมนะคะถ้าเห็นใกล้ๆประมาณ 1,980 ดอลลาร์แล้วก็ประมาณ 2,000 ดอลลาร์น่าจะเป็นจุดที่ขายทำกำไรออกมาดีกว่าค่ะ ส่วนการลงทุนใน Gold Future นะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อที่ 1,950 ดอลลาร์ Cut Loss 1,940 ดอลลาร์ค่ะ Gold Online Future ซื้อเก็งกำไรที่ 1,975 ดอลลาร์ Cut Loss 1,965 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่2นะคะเมื่อวานแข็งค่าขึ้น14สตางค์อยู่ประมาณ36บาท14สตางค์นะคะ ก็สัปดาห์นี้แข็งค่าขึ้น30สตางค์แล้วค่ะก็เป็นผลลบกับราคาทองแท่งในประเทศนะคะสังเกตว่าราคาทองแท่งในประเทศเมื่อวานปรับลงเยอะส่วนหนึ่งก็คือเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยค่ะ เงินบาทระยะสั้นแนวโน้มน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบแล้วก็แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะ ปัจจัยหนุนมีไหมสำหรับเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะส่วนหนึ่งก็คือการประกาศ งบนะคะของบริษัทจดทะเบียนไตรมาส 3น่าจะออกมาแนวโน้มดีขึ้นนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันฟันโฟจากต่างประเทศจะไหลเข้าตลาดหุ้น แนวรับ36บาทแนวต้าน36บาท40สตางค์ค่ะสำหรับเงินบาท ส่วน USD Future นะครับ แนวรับ35บาท80สตางค์แนวต้าน36บาท20สตางค์นะคะ USD Future เนี่ยนะคะจะซื้อขายเนี่ยต่ำกว่าเงินบาทประมาณ20สตางค์นะคะส่วนหนึ่งก็คือมีการประเมินว่าเงินบาทแนวโน้มจะแข็งค่าขึ้นในอนาคตค่ะ ดังนั้นการลงทุนใน USD Future นะคะก็ฝั่งซื้อก็มีความได้เปรียบอยู่นะคะปรับตัวลงมา35บาท80สตางค์ซื้อได้นะคะแล้วก็ขายทำกำไรประมาณ36บาท20สตางค์ขึ้นไปค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ